สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะวันนี้นะคะ เราแอดมินก็มาตามแนวทางเลขเล่าเจ้าป่านะคะบริมาขอสองหมวดเนาะหนึ่งเก่า ตั้งแต่พวกเราท่านผู้ชม อ่าเรามาดูกันเนาะวันนี้แอดมินก็จะจุดเลขธูปนะคะ จุดเลขธูปเราท่านผู้ชมก่อนนี่แล้วก็เบิ่งนำนะคะผู้ชม อ่า หวยลาวแนวทางหวยลาวเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะผู้ชมเนาะ ก็เพิ่นสิให้ท่านผู้ชม ให้เด้ นะคะสองหนึ่งหมดนั่นคือมันกัง นะคะ อ่าแอดมินก็จะมาจุดธูปนะคะขอกับ ปู่เจ้าป่าอาถรรพ์เนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะเผื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลข นะคะ จุดตัวเลข จุดเลขธูปนำเนาะนะคะงวดงวดนี้นะคะงวดวันที่ยี่สิบนะคะตรงกับวันศุกร์เนาะนะคะ ก็จะตั้ง กล้องไว้ขอกับปู่นะคะ ปู่เอ้ยงวดนี้ขอเลข ลาวพัฒนา เด็ดเด็ดบางครั้งก็บางครั้งเลขมันก็จะขึ้นน้ำก้นสุดท้ายเนาะนะคะ เลขห้าสองว่ะท่านผู้ชมนะคะจุดเลขธูปกันเนาะ งวดนี้นะคะแอดมินก็จุดเลขธูปนะคะ แม่นๆเด้อปูเด้อนะคะ อ่า เสียงไก่กับห้องนะคะท่านผู้ชมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะ เอาท่านผู้ชม เลขสี่คือสวยแท้ นะคะ เออเลขหนึ่งสี่นี่อยู่ฟังนี่นะคะนี่ หนึ่งสี่ อ้าวนะคะ ก็ขอภาวนานะคะให้ท่านผู้ชมนะคะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะขอปู เจ้าป่าอาถรรพ์งวดที่ผ่านมามาขอให้รัฐบาลก็ได้ได้หนึ่งเก้านะคะผู้ชมเนาะ บ่ได้ลงคลิปลงคลิปไม่ทันนะคะ ตรงนี้นะคะ งวดนี้เลขสี่ชัดมากนะคะ ก็จะเอาแป้งซิดไส้ซิดไส้นะคะผู้ชมเนาะ เอาแป้งใส่แล้วก็จะมาลูบ แล้วก็จะมารอลุ้นต่อนะคะเลขธูปด้วยนะคะ รอลุ้นเลขธูปนะคะ เพื่อว่าปูมันจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภขึ้นมาน้ำกลนก็ได้เนาะนะคะท่านผู้ชม ก็ขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมทั้งเสียงกาทั้งเสียงนกนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็มองเห็นแล้วตัวเลขนะคะสวยสวยเลขสี่เด่นสุดๆเลยหาสี่นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ก็ พิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่าเอ็ดเห็นเป็นหาสองคือหาสี่ประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวเอ็ดจะไปลงให้ท้ายคลิปนะคะรอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันเนาะนะคะ ตอนมาลูบขึ้นใหม่ๆเป็นหาสองตอนนี้เป็น ห้าสองสี่บ่นะคะนะคะ นี่นะคะเลขแปดมาแล้วนะคะ แปดมาหนึ่งตัวนะคะรอลุ้นเลขธูปนะคะ เลขชัดชัดไหมท่านผู้ชมงวดนี้ก็ขอภาวนาให้เลขปู่เขาเด้อเลขสี่มาชัดคักแท้เนาะ อ่ะนะคะ โอ้ยมันเป็นเลขสิเข้าแล้วว่าไก่ป่าข่อยก็ซะมาฮ้องแท้เนาะนะคะ เอ่ออยู่กลางอยู่กลางป่านะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ เลี้ยงไก่ป่าไว้นะคะ ส่วนตัวที่มองเห็นเด่นๆเน้นๆก็คือห้าสี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ชัดชัดนะคะเลขห้าสี่สี่ห้านะคะท่านผู้ชมก็ อ่าแล้วก็ห้าสองนะคะอีกหนึ่งตัวก็เป็นหนึ่งสี่นะนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ แปดสองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแนวทางแนวทางเลขธูปของปู่นะคะ ส่วนตัวเลขนะคะที่มองเห็นข้างบนนี้นะคะก็จะเห็นเป็นห้าสอง หรือห้าสี่ล่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะลงให้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะ เลขธูป แปดสองเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆต่องวดเด้อนะคะ อ่า นี่แหละนี่ปลายละท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าอาจจะเป็น ตัวเลขโชคลาภนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆนะคะ รวยๆนะคะงวดวันที่ยี่สิบตรงกับวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ